สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในวันนะครับผม วันนี้เราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันนะครับ เนื่องจากว่ามีน้องคนนึงถามมาว่าพี่วันนะครับ ผมอยากรู้ในเรื่องของค่า status ของอินุธาตุน้ำว่าเราจะต้องทำ DEF เท่าไหร่นะครับอินุน้ำถึงออกไปตี3ตัวนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า speed เสา speed ของเสา DEF ผมมีประมาณนี้นะครับผม เราจะมาไล่ดูว่าไอ้ตารางเนี่ย อันนี้ผมขอขอบคุณในตารางก่อนนะ ตารางเนี่ยผมได้มาจากลูกกิวคนหนึ่งนะครับจำชื่อไม่ได้ผมขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมแล้วก็ได้รับตารางนี้มาจากเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันนะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมแปะในเรื่องของไว้ ตาราง คลิปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของ rune DEF ก่อนนะครับผม rune DEF หรือ rune guard เนี่ยคือถ้าเราใส่ rune guard 1เซตนะครับเท่ากับ2เม็ดเนาะมันจะเป็นการบวก status ให้เราเนี่ย 15% แต่ว่าถ้าเราใส่ rune ฮึด rune ฮึดคือ rune อะไร rune ฮึดคือ rune ที่เราสามารถฟาร์มได้จากในเรื่องของกระบวนการ Ranger 5สีหรืออสูร5สีนั่นเองครับไอ้ rune เนี้ยมันมีความสามารถพิเศษก็คือ มันจะเป็นการบวก DEF ขึ้นมา 8% ให้กับพรรคพวกทั้งทีม rune guard ความแตกต่าง rune guard กับ rune ฮึดก็คือ rune ฮึดเนี่ยจะใส่มันจะเพิ่ม DEF แค่ตัวเดียว แต่ rune guard ใส่มันจะเพิ่ม DEF แค่ตัวเดียว แต่ถ้า rune ฮึดเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มทั้งทีม นี่คือความสามารถของ rune ฮึดนั่นเองครับอ่ะในกรณีที่น้องนะครับอ่ะคำถามผมที่ผมเจอมาก็คือน้องเขาเนี่ยเลเวลเสาอ่ะเสา DEF เนี่ยเลเวล14นะครับผมเราต้องทำ DEF อยู่ที่ 2,426 นะครับซึ่งทำยากไหมจริงๆในมุมมองผมว่ามันไม่ยากสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันเสียค่าโอกาสนะครับถ้าในกรณีที่เราใส่ rune ฮึดไปสัก2เซตแล้วกัน ถ้าเราใส่ rune ฮึดไป2เซตเนี่ยเราจะทำ DEF อยู่ที่ 2,308 ซึ่งมันห่างกันเกือบห่างกัน100เลยนะเนี่ยดูดิห่างกันเกือบร้อยกว่าเลยนะครับซึ่งไอตัวห่าง100กว่าเนี่ยเราสามารถไปเพิ่ม status อื่นได้ตัวอย่างเช่น DEF หรืออาจจะหนักไปทาง ตัวอย่างเช่นแม่นยำหรือ ATK ขี้เหร่ขี้เดียมเงี้ยมันช่วยได้เยอะกว่าดังนั้นเนี่ย rune ฮึดเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับอ่ะในกรณีที่เสาเต็มนะครับเสาเราเลเวล20 เลย เราต้องทำ DEF ทั้งหมดนะครับผม 2,381 นะครับฟังไม่ผิดนะ 2,381 ถ้าเราใส่ rune ฮึด1เซต 2,323 นะครับผมถ้าเราใส่2เซต 2,264 นะครับผมอ่ะทีเนี้ยเราไปสลับในดูในเกมใน ID เกมบ้างว่าผมใส่เป็นแบบไหนยังไงบ้างโอเค เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะจริงๆอินุนะผมก็ใส่เป็น rune ฮึดอยู่เซตหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันไม่ไปใช่ไหมลูก โอเค คือที่ผมใส่เป็น rune ฮึดมาเพราะว่ามันสวยด้วยนะครับก็ใช้เวลาฟาร์มนานนะไม่ได้ฟาร์มง่ายๆนะเว้ย rune ฮึดเนี่ยบอกก่อนฟาร์มโคตรนานครับก่อนจะตกเนี่ยฟาร์มนานมากนะครับผมฟาร์มทีน้ำตาเทียบไหลแบบโอ้โหตกให้กูเถอะพ่อเอ้ย เอาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม นี่ผมใส่ rune ฮึดเซตหนึ่งครับนี่ rune ฮึดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม rune ฮึดนะครับนี่ให้เราไปโฟกัสมันมีเทคนิคนิดหนึ่ง สมมุติในกรณีที่เพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่นะแล้วทีเนี้ยเวลาทำ rune นะครับผมโฟกัสให้โฟกัสนะ2 4 6เนี่ยให้เราไปโฟกัสที่เป็น เป็น 6 ดาวเลยนะครับแล้วก็ช่องที่3เนี่ยให้เราไปโฟกัสที่เป็น 6 ดาวเลยนะครับส่วน 1 กับช่องที่5เนี่ยจะโฟกัสเป็นในเรื่อง 5 ดาวก็ได้ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะใส่ rune ฮึดนะครับเป็นช่อง 1 กับช่อง5เนี่ยมีสูงมาก นะครับผมการใส่ rune ฮึดสมมตินะเราใส่ rune ฮึด3เซตโฟกัสนะเราใส่ rune ฮึด3เซตนะเพราะว่าอินุมันมี3ตัวเนาะ3ตัว แล้วเราใส่ rune ฮึด3เซตช่อง 1 กับช่อง 5 มันจะทำให้ค่า status ที่เราจะทำนะมันจะง่ายขึ้นอ่ะเดี๋ยวให้เปิดตารางกันอีกรอบหนึ่งดูนะถ้าเราใส่3เซตเน้นนะครับถ้าเราใส่3เซตนะครับนี่3เซตนะเราใส่3เซตและคุณเลเวล14นะครับคุณจะทำ def บวกหลังแค่ 2,249 ซึ่งมันทำง่ายมากเว้ย แต่ว่ามันไม่ได้ฟาร์มหาง่ายนะมาต่อ มาดูในเกมกันบ้างนะครับผมอ่ะในเกมผมใส่เป็น rune ฮึดเซตหนึ่งนะครับผมแล้ว rune ฮึดหาได้จากไหนบ้างเอ่ย rune ฮึดหาได้จากนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู rune ฮึดสามารถ craft ได้นะครับนี่ดูนะประคำว่าไปบ่ เมาส์น่าจะค้างนะครับ rune ฮึดสามารถหาได้นะครับผมนี่เรามาที่การ craft rune นะครับจริงๆเราสามารถ craft เป็นระดับกลางก็ได้นะ ถ้าแบบเราแบบโฟกัสช่อง1ช่อง3เนี่ยเรา craft ระดับกลางก็ได้หรือจะโฟกัสระดับสูงก็ได้นะ อย่างผมยกเคสเป็นระดับสูงแล้วกันนะอ่ะ เห็นไหมคำว่า rune ฮึดนะครับ rune ฮึดเรากดไปนะครับทีเนี้ยวัตถุดิบที่เราต้องการสร้างตัวอย่างเช่นนี่ rune ฮึดนะครับมันจะต้องการคริสตัลไอ้คริสตัลน้ำแข็งเนี่ย ค่อนข้างเยอะหน่อยก็คือ60เม็ด เยอะนะ60เม็ดคือเยอะมากนะครับแล้วก็คริสตัลธาตุคริสตัลสีขาวนะครับคริสตัลสว่างเนี่ยต้องการ20เม็ดแล้วก็หิน craft rune เนี่ยต้องไอเศษ rune เนี่ยต้องการ12เม็ดอันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่และที่สำคัญคือมันไปหนักตรงนี้มันไปหนักตรงคริสตัลเวทมนต์คริสตัลเวทมนต์เนี่ยค่อนข้างหายากหน่อยนะครับต้องจบในเรื่องของ 3S ถึงจะได้เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมลอง craft ให้ดูแล้วกัน ผม craft จนให้มัน craft ได้ที10เนาะเรา craft max เลยนะครับผมสร้างไปเสียไป150,000นะครับผมถือว่าหนักอยู่เหมือนกันนะเราจะได้ rune ฮึดดีๆไหมโอเคมาเม็ดหนึ่งนะครับผมเฮ้ยถือว่าสวยนะสวยนะโอเคมา ผมกดเก็บไปก่อนนะผมกดเก็บไปก่อนนะยังไม่คัดนะครับจะให้เพื่อนๆเห็นว่ามันจะเก็บมันจะต้องทำแบบไหนยังไงบ้างนะครับผม craft ไปต่อ เมื่อกี้เราได้มาเม็ดหนึ่งเนาะโอเคเฮ้ยเม็ดนี้น่าจะแจ่มอยู่เก็บไปก่อนนะครับ หมดแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเกลือนะอันนี้ผมน่าจะเกลือเยอะอยู่ผมขอขายแล้วกัน ผมขอขายนะ ไปเราไปดูในที่เราเก็บกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม rune ครับ rune ฮึดนะครับผมนี่ rune ฮึดอยู่ตรงนี้มา rune ฮึดความสามารถพิเศษของมันนะครับผมเห็นไหมเพิ่ม def นะครับผมให้กับพวก 8% นะครับผมนี่ผมก็เก็บอยู่เหมือนกันปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมผมเริ่มตีแล้วก็เริ่มเก็บขึ้นมาบ้างนะครับผมนี่ อันนี้เริ่มตีเริ่มเก็บขึ้นมาบ้างนะครับผมเห็นไหม เดี๋ยวเราขายไปด้วยเลยนะครับไปด้วยขายไปด้วยนะครับผม โอเค อันนี้เห็นไหมผมเริ่มตีแล้วดึงขึ้นไว้แล้วเห็นไหมมีเริ่มมีดึงขึ้นไว้แล้วเพราะว่าในอนาคตผมกำลังจะทำทีมนี้อยู่นะครับนี่ อันนี้ crit dam นะครับผมจะเล่นเป็นสาย crit damage นะครับอันนี้เป็น def นะครับ อันนี้ crit dam เหมือนกัน ก็พยายามบิวขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าบิวยากมากนะครับ อันนี้ATK นะครับผม จะทำไมมันไม่ได้ดีขนาดนั้น อันนี้ ATK เหมือนกันนะครับ อันนี้โอ้โหโคตรถ้ามันเป็น def เปอร์เซ็นต์นะโคตรสวยเลยนะเม็ดนี้โคตรสวยเลยจริงๆอันนี้ HP นะครับ HP ผมไม่ต้องการ อันนี้ ATK นะครับผมอันนี้ HP นะครับอันนี้ HP ขอโอ้โห def ว่ะเอ้ยอันนี้ ATK ว่ะเสียดายว่ะเนี่ยถ้าในกรณีเพื่อนๆเนี่ยเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับเราสามารถเอา5ดาวเนี่ยไปประกอบเป็น6เม็ดเลยมันสามารถทำได้นะครับมันทำไม่ยากขนาดนั้นนะครับอันนี้สวยนะ โอ้ว่ะ เห็นไหม ประมาณนี้โอเค แต่ว่าอินุหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่วันทำไมพี่วันใส่ rune ฮึดไปแล้วอ่ะทำไมพี่วันต้องทำ def ให้เยอะจังเลยนะครับ def ผมบวกหลังทุกตัวเนี่ยประมาณ 2,400 เกือบ 2,400 หมดเลยนะเห็นไหม เกือบ 2,400 นะครับผม เห็นไหม เกือบ 2,400 นะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าในกรณีที่เราไปเล่นในหอเนี่ยมันจะไม่ได้รับเสากิวไปด้วยนะครับเสากิวเนี่ยมีผลนะถึงแม้ว่าเสากิวจะบวกแค่ 5% อ่ะเรามาดูที่ธงกิวกัน เดี๋ยวเรามาดูที่กิวกันนะ อ่ะดูกิวกัน เรามาดูกิวกันนะครับ ธงกิวเรามาดูธงกิวว่ามันบวกกี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ใช่สิมันเป็น buff มันเป็น buff มันเป็น buff ของความสำเร็จ นะมาดูที่ def นะครับเห็นไหมถ้าในกรณีที่เราเลเวลนะครับผมเลเวลเยอะๆเนี่ยเห็นไหมมันจะบอกนะครับว่ามันจะบวก def เพิ่มขึ้น 3% เห็นไหมมันจะบอกค่า status ด้วยนะครับว่ามันจะบวกเพิ่มเท่าไหร่ตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้เป็นคูณปกติ mana เก็บของนะครับผม แล้วก็อันนี้ในโหมดของ monster พรรคพวกเข้าสู่รอยแยกจู่โจมรอยแยกจู่โจมก็คือพวกอสูร5สีแล้วก็ เกี่ยวกับพวก3หัวนะครับอันนี้จะบวก def เพิ่มขึ้น 3% เห็นไหม บวก 2% เป็น 5% แล้วก็สถานะเพิ่มในเขาวงกตทัทรัตน์อันนี้ก็ 5% เหมือนกัน นะครับผม อันนี้เป็นโหมดในของอสูรรอยแยกก็ 5% นะครับผม อันนี้เป็นในเรื่องของ Dungeon Kairos ก็ 5% ดังนั้นเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าถ้าสมมุติว่าผมทำ def น้อยเกินไปนะครับแล้ว การที่เราไปตีหอเนี่ยตีหอมันจะไม่นับในเรื่องของไอ้ guild war อยู่แล้วใช่ไหมมันก็ทำให้เหมือนกับว่าถ้าผม status ไม่ถึงเนี่ยมันจะไม่ดึงครบ3ตัวมันทำให้หอผมช้านะครับผมก็เลยเป็น build rune เป็นแบบนี้แต่ว่าในอนาคตกำลังจะใส่ rune ฮึดเต็มตัวแล้วนะครับนี่มาเร็วๆนี้นะครับ เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วนะครับใส่เป็น shield ใส่เป็นฮึดนะครับ ดูนะจะให้ดู นี่นะครับ def มันจะตกหน่อยๆนะ ไม่หน่อยก็เยอะอยู่ ดูนะผมเก็บ def มาประมาณหนึ่งอยู่นะครับเก็บมาค่อนข้างนานอยู่ บวกได้3อ่ะเพื่อนคือมันฟาร์มยากมากนะตรงๆได้3อ่ะเฮ้ยนายขอ6ได้ไหมอ่ะได้6นี่คือ very good เลยนะเนี่ยได้5เอ้ย5ก็โอเค ใส่ไป def ลดลงมานะอันนี้ผมใส่เป็น2เซตแล้วนะเรามาดูตารางกันผมใส่2เซตนะอันนี้ลดลงมานะเสาผมเต็มหมดเนาะ ผมใส่2เซตนะครับผมเท่ากับ def ที่ผมต้องทำบวกหลังก็คือ2,264นะครับผม อันนี้ลดลงมานะครับผม ก็จริงๆก็ได้นะจริงๆผมว่าก็น่าจะได้อยู่นะ ผมว่าน่าได้นะน่าได้น่าโดนอยู่นะเนี่ยแต่ crit rate มันตกไปเยอะพอสมควรอยู่เห็นไหม มันก็ต้องมีอะไรที่ได้มาเสียไปอยู่แล้วนะครับผม นี่ใส่เป็น def เนี่ยมันไม่มี def ไงมันไม่มี def ไงมันมีแต่5ดาวก็เลยไม่ได้ใส่นะครับผมเนี่ยมันทำยากตรงนี้แหละมันฟาร์มยากมากผมฟาร์มนานเหมือนกันนะก่อนจะเก็บไอหินนรกพวกนี้ได้ทำยากมากแม่บอกตรงโอเคนะครับผมก็สำหรับคอนเทนต์เนื้อหาเกี่ยวกับตาราง def ก็จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ